เลนเอาแคสออกัสแตงวทำวัน hmm. ฟ yes. mm ิฟทีนวันแอนฟิฟทีนเยสลุมวันพีสลุมวันวิลุมวัน เยี่ยยูร์กูลมันเยี่ยยนตีวันฮัลเล็ฟิฟทีนไอน็ดพินพีส Cash. <laughs> Thank you. You got room, room four. Yeah. Mm -hmm. Yeah, last one. Okay. where Here's, one here's one Okay. Um, there's, I'll there โอ้โห oh, 115ย o ปเย้ t อบคุณอยู่กูรูม2 5เมตรดีน้องอ่าเ o ิน1130โอเค1130 y ยู่อ้อ t จะกลั back, okay. oh. back? I'll see I'm not sure about the m a i n e I'll come back later and ฟนแฟนมายบอยเฟรนมายบอยเฟรนเย้ฮันบนมายบอยเฟรนเย้นับอร์